สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ วันนี้มาทาน น้ำอะโวคาโดกันนะคะ อะโวคาโดผสมอัลมอนด์นะคะ เขาใส่นมสดด้วยนะคะ จะมีนมสดนะคะ แล้วก็มีอัลมอนด์ปั่น ใส่ลงไปเนาะ เดี๋ยวมาชิมกันนะว่ารสชาติจะเป็นยังไง เข้มข้นมากๆเลยค่ะ ก็พี่อ้อยจะทานแบบนี้นะคะ ก็จะมีบางทีก็จะเป็นน้ำอะโวคาโด บางทีก็เป็นน้ำมะเขือเทศนะคะ วันนี้พอดีลูกซื้อมาฝากเนาะ ก็เลยได้ทาน เดี๋ยวพี่อ้อยชิมจากขวดเนาะ จะได้บอกว่ารสชาติอร่อยไหม หอมค่ะ หอมมากๆ หอม มัน ปกติอะโวคาโดก็มันอยู่แล้วนะคะ ตอนนี้เขาเพิ่มความมันลงไปอีกเนาะ เพราะว่าใส่ตัวเนื้ออัลมอนด์ด้วยเนาะ ก็เลยเพิ่มความมันเข้าไปอีก มาค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ คลิปนี้สั้นๆนะคะ อะโวคาโดนะคะ ตามที่รู้ๆกันอยู่ก็คือให้ไขมันดีนะคะ พี่อ้อยก็ทานอยู่ประจำเนาะ เพราะว่าคุณหมอแนะนำให้ทานนะคะ อะโวคาโดกับ เมล็ดถั่วอัลมอนด์นะคะ พี่อ้อยก็จะใช้นำมาอบนะคะ แล้วก็เอาไว้ทาน เพราะว่า เราจะได้มี เลือดนะคะ เกล็ดเลือดที่ดีนะคะ แล้วก็ไม่มี อะไรเนาะ เลือดเสียใช่ไหมคะ หลอดเลือดเราก็สะอาดนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ